ไปเที่ยวบ้านบอลพาเที่ยวกัน ก็สวัสดีนะฮะเช้าวันเสาร์นะฮะวันสบายๆนะครับผมหลังจากที่เราขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยนะมาหลายจังหวัดนะครับคิดถึงบ้านนะทุกคนล่าสุดก็เลยขอพักทริปไว้ก่อนนะฮะหวดกลับมาที่ห้องเช่าของเราตรงนี้ที่นนทบุรีนะฮะแล้วเราก็อยากจะไปอัปเดตบ้านและลานกางเต็นท์ในอนาคตนะฮะที่กาญจนบุรีด้วยแต่ก่อนอื่นนะทริปนี้เราไม่ได้ขี่น้องเว็บบึกบึนไปนะเพราะว่าหวานใจของบอลนะฮะเดี๋ยวเขาจะขับพาเราไปเที่ยวให้สบายๆนะวันนี้ก็จะเป็น feel relax นะครับพาเพื่อนๆทุกคนไปอัปเดตว่าที่ลานกางเต็นท์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบ้านที่นนทบุรีตรงนี้ฮะใกล้ๆกันนะใกล้จะเสร็จแล้วครับผมอ่ะว่าแล้วก็ไปฮะไปหาหวานใจกันดีกว่าครับผมรู้สึกช่วงนี้เป็นคนมีหลายบ้านนะ <laughs> แต่ตอนนี้อยู่ห้องเช่าไปก่อนไปฮะชีวิตผูกพันกับถนนลูกรังนะ <laughs> ทั้งบ้านเราที่กาญนี่โอ้โหโคตรลูกรังทุกคน <laughs> นี่บ้านหวานใจก็ลูกรังนิดนึง นู่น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 ตากผ้าอยู่ตากผ้าอยู่ ไงนางหนูพร้อมที่จะไปเที่ยวกันหรือยัง <laughs> วันนี้ไปอีดำนี่นะ โอเคครับวันนี้เราก็จะมีแฟนคลับนะฮะทุกคนนี่นางก็
นี่แฟนคลับตัวจริงเลยนะ
ใช่แฟนคลับตัวจริงเลย
หนูจะไปสกายวอล์กด้วย
สกายวอล์กที่ไหนที่กาญ
เขาเปิดใหม่ที่กาญจนบุรีอ่ะ
อ๋อลุงเคยไปอยู่แต่ตอนนั้นยังไม่แล้วเรากลัวความสูงไม่ใช่เหรอ
เห็นรีวิวมาวิวมันสวยมาก
ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าสกายวอล์กนะที่พักแวะระหว่างทางจะวิวสวยขนาดไหนเหมือนกับว่าที่กาญจนบุรีเพิ่งเปิดอยู่ในตัวเมืองด้วยและที่สำคัญเดี๋ยวลุงจะพาหนูไปนอนที่แบบฟินๆเลยเห็นวิวภูเขาวิวทะเลหมอกและที่สำคัญเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านเราที่กาญจนบุรีข้างล่างเนี่ยติดแม่น้ำไทรโยคใช่ไหมถ้าบ้านเราเงยขึ้นมาก็จะเห็นจุดชมวิวตรงนั้นแหละเป็นลานกางเต็นท์ด้วยฟินมากใช่ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยอัปเดตบ้านบอลพาเที่ยวริมแม่น้ำนะฮะที่กาญจนบุรีจะถึงไหนแล้วแล้วก็ลานกางเต็นท์ที่บอลจะพาทุกคนไปดูนะจะเป็นยังไงซึ่งตรงนั้นนะเดี๋ยวเผื่อจะไป survey ด้วยเผื่ออนาคตนะมีคนเขาบอกขายที่ถูกๆพอซื้อได้เราจะได้มีที่แบบวิวสูงวิวเขามีทะเลหมอกด้วยแล้วมองมาข้างล่างแม่น้ำแควก็จะเห็นบ้านเราเหมือนกันนะเดี๋ยวว่ากันฮะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งทุกคนลืมบอกไปเผื่อใครยังไม่ได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะบ้านบอลนะเรือนหอนะครับที่เรามาสร้างไว้ก็อยู่ใกล้ๆติดกับบ้านหนุ่มจีนนี่แหละฮะเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้ครับเห็นไกลๆแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับผม
I waited for so long This is the moment.
ออกมานิดเดียวนะทุกคนก็เข้าสู่ถนนใหญ่กาญจนาภิเษกนะใกล้เวสเกตนะคือบ้านบอลกับนมจีนเนี่ยเหมือนอยู่ใกล้กับตัวเมืองนะแต่ว่าโอ้ทางเข้าลึกลับนะไม่ได้ฮะมันต้องเป็นกิมมิคแต่ละหลังของเราก็จะต้องลึกลับนิดนึงนะก็สบายนิดนึงนะเป็นอะไรที่แบบขี่เว็บมาเหนื่อยนะฮะตากแดดวันนี้โอ้ขอตากแอร์แล้วมีแฟนขับ สบายขับดีๆนะมองทางมองทาง
ไม่เป็นไร นั่งให้สบายสบาย
อะไร อะไรฮะ อะไร เอาโมโหอยู่เมื่อกี้อะไรอยู่ๆหมอลำก็สิงเลย บนไม่รู้จักง้อ ไปยังไม่ทันไรเลยเปิดประเด็นกันแล้ว
เก่งสิจะค่อมเลนทำไม โอ
ไม่เป็นไรหรอก้เขามือใหม่หัดขับหรือเปล่า
ไม่
คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับ
คึกคักกับฟังหมอลำเมื่อกี้มากกว่า
คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับ
อะไรเป็นไร
มีงานให้ทำไหมครับ ねえ確かめたい太陽とか、でも見てられない想像とか、この世にないはずの妄想も悪い夢も。
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะไปอีกนิดนึงเข้าสู่ใจกลางเมืองไปยังแลนด์มาร์คแห่งใหม่สกายวอล์กทางเดินกระจกนะมาดูว่าหวานใจบอลเนี่ยเดี๋ยวจะกล้าขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
กล้าอยู่แล้วแค่นี้เอง
ไอ้ยา ไอ้ยา
แต่เดี๋ยวก่อนไปถึงอ่ะหนูขอแวะเติมน้ำมันก่อนนะจะได้แวะซื้อกาแฟด้วย
ได้ไม่มีปัญหาเติมพลังไปได้เลยเดี๋ยวแวะที่ PTT Station ข้างหน้านี้นะมีอยู่เผื่อเราจะเป็นผู้โชคดีได้รถยนต์มูลค่าเกือบล้านบาทมาขี่กันฟรีๆ
รถอะไรใครเขาจะให้รถคันละเป็นล้าน
ก็นี่แหละ PTT Station นี่แหละเขาให้รถหนูใช้เติมน้ำมันดีเซลใช่ปะล่ะ
ใช่ดีเซล B7 รถหนูเติมอยู่
ก็นั่นแหละฮะตั้งแต่วันที่1ตุลาถึง31ธันวาคมปีนี้นะเขาจัดกิจกรรมดีเซลมีเฮไปกันแบบจัดหนักเลยทุกคนง่ายๆเลยนะแค่เติมน้ำมัน Extra Save ดีเซลนะขั้นต่ำเนี่ยตั้งแต่900 บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จที่ PTT Station สาขาไหนก็ได้นะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์นะฮะรถกระบะไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือรถกระบะ Isuzu นะฮะถึง6คันแจกกันง่ายๆฟรีๆกันเลยทีเดียวมูลค่าเนี่ย 5.7 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โหเยอะมาก
แต่ถ้าหากไม่ได้รถยนต์ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหรือว่าบัตรเติมน้ำมันมูลค่าถึง 10,000 บาทและของรางวัลของเขาเนี่ย136 รางวัลเลยทีเดียว
ต้องเป็นของหนูแล้วแหละ
ต้องได้สักอย่างนึงทุกคนแล้วรวมมูลค่าของรางวัลนะถึงกว่า 11 ล้านบาทกันเลยทีเดียวและพิเศษสุดๆถ้าหากคุณเติมน้ำมันแบบ Super Power Diesel B7 900 บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จเหมือนกันนะไม่ใช่แค่1สิทธิ์แล้วแต่ลุ้นรับไปถึง5สิทธิ์แม่เราต้องได้บ้างแล้วแหละแบบเนี้ย
ต้องเป็นของหนูต้องเป็นของหนู
โอ้ยสาธุเลยนะงั้นเลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมันเลย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว
ไป
เติม B7 เท่าไหร่จ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีเซล B7 เต็มถังค่ะ
เต็มถังเลยฮะ
ขออนุญาตวางป้ายนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับทุกคนอีกหนึ่งทริคนะฮะในการที่จะทำให้เราได้รับของรางวัลลุ้นมากกว่าเดิมนะนี่ง่ายๆเลยฮะแค่เราเป็นสมาชิกบัตร Blue Card อันนี้เฉพาะสมาชิกบัตร Blue Card หนูก็เป็นใช่ไหม
ใช่
เราก็จะได้รับสิทธิ์ชิงโชคเพิ่มนะฮะแบบ exclusive กันไปเลยทีเดียวลุ้นรับของรางวัลเพิ่มเติมแบบมากมายนะไม่ว่าจะเป็นรถ Ford Ranger ก็ได้รับเพิ่มแล้วก็บัตร Blue Card เนี่ยคะแนนก็จะได้รับเพิ่มกว่า 100,000 คะแนนเลย ง่ายๆฮะแค่ถือบัตร Blue Card ใบนี้เนี่ยก็จะได้รับของรางวัลแบบเพิ่มเติมเยอะเลยแบบนี้มันต้องได้บ้างแล้วแหละ
ของหนูสักอัน
ตามนั้นฮะเดี๋ยวเราได้ใบเสร็จมานะเดี๋ยวบอลจะบอกว่าวิธีชิงโชคเนี่ยทำยังไงบ้างครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
อันนี้น้ำของแถมนะคะ เติม1,200ถึงจะได้น้ำ2 ขวดจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้บูกาแล้วก็มีใบเสร็จนะคะ
นี่ผมอยากได้ใบเสร็จ
ขอบคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้ใบเสร็จแล้วไปเดี๋ยวหนูไปซื้อกาแฟ
ไปซื้อกาแฟ
นี่ทุกคนนี่สิทธิ์ชิงโชคเดี๋ยวมาบอกว่าอาจจะได้ลุ้นยังไงนะเดี๋ยวไปหาที่จอดก่อน นี่ฮะทุกคนหลังจากที่เราเติมน้ำมันดีเซลกันตามเงื่อนไขแล้วนะเราก็จะได้ใบเสร็จที่ท้ายใบเสร็จจะมี QR code อยู่นะทุกคนวิธีการลุ้นรับของรางวัลง่ายๆเลยหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code นะระบบก็จะพาเราไปยังหน้าลงทะเบียนกรอกชื่อกรอกที่อยู่กรอกเบอร์โทรให้เรียบร้อยโดยไม่ต้องยุ่งยากโหลดแอปใดๆง่ายๆแบบนี้เลยฮะหลังจากนั้นก็ลุ้นรับของรางวัลรอเจ้าหน้าที่เขาติดต่อมานะครับแต่ถ้าใครอยากติดตามผลก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะตามลิงก์ด้านใต้ใบเสร็จรายละเอียดก็จะอยู่ด้านนี้แล้วง่ายๆแบบนี้เลย
อือฮึ ใช่แล้วถ้าหนูได้ Ford Ranger นะหนูจะให้ลุงเอาไปทำแคมป์รถบ้านแล้วไปเที่ยวรอบประเทศไทยกัน
ได้จัดไปอย่างนี้ถ้าไม่ได้ Ford Ranger ก็อาจจะได้ลุ้นทั้งกระบะทองด้วยหรือไม่ก็คะแนนในบัตร Blue Card กว่าแสนคะแนนมันก็ต้องเป็นของเราบ้างล่ะ
ใช่ ใช่ต้องเป็นของเราต้องเป็นของเรา
แต่ตอนนี้ เราไปเติมพลังนะกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อ
โอเค
ไป
ไป
โอ้ยนางหนูดูเมฆดิ
หนูว่านะที่รักสกายวอล์กฝนตก
ไม่เป็นไรไปก่อนตอนนี้อีกประมาณ 8.8 กิโลก็จะถึงแล้ว แต่ว่าเมฆครึ้มมาเลยทุกคน เข้าสู่เมืองกาญแล้วครับทุกคน ห่างอีก5 กิโลเมตรแล้วดู มืดมาเลยนะ อะไรเนี่ยซื้อมาทำไมไม่กินเนี่ย
โอ้ยหนูแล้วก็พูดนะแบบ
<laughs> อร่อยนะ
มาหนูกินก็ได้มา
โอ้ยเดี๋ยวครับถือว่าอะไรตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วนะห่างไอ้ตรงสกายวอล์กเนี่ยฮะแค่2 กิโลเมตร
อุ้ย อุ้ย อุ้ยฝนลงมิด
แต่เอ้ย
ฝนลงมิด
โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วทุกคน ข้างนอกนี่ตอนนี้คือมืดครึ้มเลยทุกคนแล้วเหมือนกับว่าฝนจะเริ่มตกแล้วนะ สุดท้ายนี่คือจะได้ขึ้นไหมเนี่ยสกายวอล์กเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าถ้าหากไม่ได้ขึ้นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวขากลับก็ยังได้นะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องผ่านเมืองกาญอยู่แล้วนี่ดูดิ ฝนลงเม็ดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำไมลุงไม่เคยพาหนูมาตรงนี้อ่ะ
ก็นี่ไงก็พามาอยู่นี่ไง <laughs> หนูจะไปทุกที่ได้ไงล่ะ
เอาอู้อู้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีก 200เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้ว ถึงแล้วพร้อมกับเมฆฝน <laughs> อะไรตื่นเต้นอะไร <laughs> ตื่นเต้นเลยถึงแล้วครับทุกคนพร้อมเมฆฝนที่โปรยปลายแล้วดูบนฟ้าทุกคนโอ้โหตอนนี้เราผ่างานอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนที่ นี่ฮะงานเห็ดโคนอะไรสักอย่างหนึ่งของกินอย่างเยอะเลย ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนโอ้ทุกคนเนี่ยฮะมาวันเสาร์อาทิตย์นะเรามาช่วงเขาจัดงานด้วยวนมานานแล้วทุกคนยังไม่ได้ที่จอดรถเลยอะ
ใช่ดูดิวน
สู้ๆนะ
ไม่ไปแล้วได้ไหม
เอางั้นเหรอ
เออพรุ่งนี้เราค่อยมาแวะได้ปะ ได้ไหมคะฝนก็จะตกเนี่ยดูดิถ่ายรูปก็จะไม่สวยนะ
ได้ถ้าจะแวะพรุ่งนี้ อันนั้นคือประเด็นสำคัญใช่ไหม
This is me, I still on it. 'Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved by a champion, a champion. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up.
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตอำเภอไทรโยคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เราขี่มาจากตัวเมืองกาญจนบุรี 60 กิโลเมตรนะทุกคนยาวๆเลยนะเขตอำเภอไทรโยคเนี่ยก็จะเจอ PTT Station เนี่ยอันนี้อันแรกนั่นหมายความว่าตอนนี้เราห่างตัวน้ำตกไทรโยคน้อยที่อยู่ติดถนนนะฮะแค่ประมาณสัก5ถึง8 กิโลเมตรเท่านั้นแต่ก่อนถึงน้ำตกทุกคนเดี๋ยวไปข้างหน้าอีกนิดเดียวเนี่ยฮะจะเป็นซอยไทรโยคน้อยหนึ่งตรงนั้นนะฮะจะเป็นทางที่เลี้ยวเข้าไปยังบ้านของบอลซึ่งอนาคตจะทำเป็นลานกางเต็นท์นะอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆพอสังเขปนะเผื่ออนาคตต่อไปถ้าเราเปิดเป็นลานกางเต็นท์เนี่ยคนที่มีรถยนต์จะได้รู้ว่าเข้าไปทางซอยไทรโยคน้อยหนึ่งที่เลย PTT Station เนี่ยมานิดเดียวนะส่วนใครที่มามอเตอร์ไซค์มันจะต้องข้ามสะพานแขวนที่ข้ามน้ำไปนะฮะเลยไปอีกตรงพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดนะฮะตรงนั้นก็มอเตอร์ไซค์ไปได้เนี่ยฮะทุกคนซอยไทรโยคน้อยอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง นี่ซอยนี้ซอยนี้
All I wanna do is just say,
แต่ตอนนั้นรู้
อ๋อนี่ไงตรงมาถึงตรงนี้แล้วก็เดินมาแค่นิด เดียวเอง
I am on my way to win you over and over, yeah. Oh, you can read my voice in your head, and you wanna hear it again. So you play it over and over and over, yeah.
สวัสดีครับมาเช็คอินฮะจองไว้เรียบร้อยแล้วเป็นบ้านพักเป็นหลัง
บ้านหลังที่สามนะคะพี่
ใช่ นี่ฮะทุกคนที่นี่เขาจะมีบ้านพักแบบเป็นหลังด้วยนะหลังหนึ่งนะฮะในวันธรรมดาคืนละพันพักได้2คนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคนเต็มเลยทุกคนจอดข้างหน้าวิวดีมากนะก็จะเป็น 1,300 แล้วก็จะมีหลังใหญ่ด้วยนะฮะหลังใหญ่กางเต็นท์ได้นอนได้ประมาณน่าจะสัก4คนส่วนตรงนี้ลานกางเต็นท์นะฮะคนก็จะกางเต็นท์เยอะกันนิดนึงฮะทุกคนเห็นเขาฝั่งนั้นนะก็คือเป็นภูเขานะตรงนี้ก็เป็นภูเขาขนาบบ้านของเราพอดีครับบ้านของเราอยู่ตรงกลางเขา2ลูกที่ข้างล่างเป็นแม่น้ำแควนะก็เอาเป็นว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าหากเงยหน้าลงไปจะเห็นหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าตอนนี้ฝนมาแล้วเสร็จแล้วเหรอ ไปไหนไปดูบ้านเราหลังไหนที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะฮะทุกคนมาก็สามารถดื่มด่ำโทษนะฮะขายอาหารไหมครับ
อ๋อมีร้านค้าด้วยครับร้านอาหารตามสั่งด้วยใช่ครับ
อ๋อมีร้านค้าขายอาหารอ๋อโอเคตรงนี้พร้อมทุกอย่าง
มีครบทุกอย่างครับ
แต่มีหมูกระทะใช่ไหมคะ
มีหมูกระทะไหม
จะเป็นหมูจุ่มครับแต่ว่า
อ๋อ
จะเป็นเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นบางวันด้วยเพราะที่นี่จะซื้อของจะต้องขึ้นไปที่ตัวเมือง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวว่ากันที่นี่ลานกางเต็นท์เท่าไหร่ฮะ
ท่านละ250 บาทครับ
อ๋อเป็นหัวนะคิดเป็นคนเป็นท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเจ้าของที่พักนะอ๋อโอเคคนนี้เจ้าของเราก็ไม่รู้ขออนุญาตถ่ายทำดู
ใช่ครับใช่ครับ ได้เลยครับพี่บอลตามสบายเลยครับ
มานะ อ๋อขอบคุณมากครับโอเคเอารู้จักผมด้วยนะ โอเคเห็นยืนยิ้มยิ้มกุ้มกลิ่มอยู่ทุกคนเอาไปดูห้องพักดีกว่านะห้องพักจะฟินแค่ไหนนะครับผมไป เนี่ยพูดถึงนะของเขาอ่ะเขายังเปิดได้เลยเห็นไหมคนเยอะ
จะมาพักตรงนี้
แล้วคิดดูนะถ้าหากผมเปิดข้างล่างแล้วดูกางเต็นท์คนเยอะมากเฮ้ยมันต้องมีคนมาพักบ้านบอลบ้างแหละแล้วก็บอลจะทำบ้านพักให้อย่างดีเลยนะ
ใช่เปล่า
ไม่ได้ล็อก <laughs> อะไรเอาเลื่อนเอาก็บอกเลื่อนโอเคขอบคุณมากก็บอกเลื่อนเสียศูนย์กันแบบนี้เห็นไหมแล้วทำไม <laughs> อะไร ก็ตั้งแต่แรกเลยเราอะ อนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะเอาดูอะไรจะเอากลับบ้านเหรอ
เขาไม่ให้หรอกแต่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาเผลอเราคุยกันตรงๆนี้แหละนี่แหละฮะทุกคนบรรยากาศลานกางเต็นท์นะฮะก็มาชิลๆกันนะน้องๆนะฮะแล้วก็ผู้คนหลากหลายนะครับก็มาดื่มด่ำบรรยากาศที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะแล้วก็นี่ฮะป้าย H2O Camping View และสิ่งที่ เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเห็นนะว่าบ้านบอลอยู่ตรงไหน <laughs> ตรงนี้มองไม่เห็นนะทุกคนนู่นฮะอยู่เลยสันต้นไม้ตรงนั้นไปฮะแล้วก็จะขั้นด้วยแม่น้ำแควนะแต่ว่าก็จะมองเห็นอยู่นะฮะถ้าหากมองจากมุมสูงนะก็จะมีบ้านสองหลังบ้านคุณเตอร์หลังหนึ่งบ้านบอลหลังหนึ่งนะฮะก็อย่างที่บอกไปถูกขนาบบ้านเราอยู่ตรงกลางระหว่างเขาสองลูกคือฟินมากแน่นอนแต่บ้านบอลพาเที่ยวเข้าลึกลับนิดนึงต้องฝ่าถนนลูกรังตรงนู้นฮะ4 กิโลเมตรเดี๋ยวพรุ่งนี้บอลจะพาทุกคนไปดูส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะขอดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นนะให้หวานใจเราเล่นกับน้องแมวนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันยังมีแหล่งท่องเที่ยวในละแวกนี้ก่อนที่จะไปถึงบ้านเราเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ฮะสำหรับวันนี้ good night บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ขนมจีนบ๊ายบายคนดูหน่อย แอบขโมยนะเขาเผลอแล้วแอบนะแอบนะ โอ <laughs> เค บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ฮะทุกคน ตั้งนาฬิกาปลุก6 โมงเช้านะฮะมาดูทะเลหมอกนะฮะ แต่ฝนตกหน่อยๆซึ่งโดยปกตินะฮะถ้าฝนตกแบบนี้นะ มันจะไม่ค่อยมีทะเลหมอกหรอกฮะแต่ว่าตอนนี้ทุกคน ก็นี่ฮะบรรยากาศ มีหมอกขึ้นมาหน่อยๆนะฮะ นี่คือขนาดฝนตกนะทุกคนแล้วคิดดูคือนี่คือวิวบ้านผมนะทุกคนบ้านผมนี่คือถ้าหน้าฝนเนี่ยหมอกจะลอยโอบกอดขุนเขาตลอดเลยนะ โอ้โหคือถ้ามองจากบ้านเราก็จะเห็นหมอกโอบกอดขุนเขาแต่อันนี้คือมองจากมุมสูงฮะก็จะเห็นแบบ หมอกลอยมาอยู่แบบนี้ฮะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ แต่ว่าฝนตกแล้วง่วงหน่อยๆขอกลับไปนอนต่อฮะพามาได้ให้พอได้เห็นทะเลหมอกของวิวหน้าบ้านผมนะแต่ตรงนี้เรามาดูจากวิวบ้านคนอื่นนะทุกคน ก็ถ้าหากหมอกเต็มๆหมอกเยอะๆฝนไม่ตกคือตรงนี้จะเต็มเลยแล้วถ่ายรูปสวยมาก นะฮะประมาณนี้ ไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่
อุ้ยลุงหมอกเต็มเลย ลุงตื่นมาดูหมอกตื่นมาดูหมอกเร็ว หมอกเต็มเลย
เช้าไปดูตั้งแต่เช้าแล้ว
ตอนนี้สวยกว่าเมื่อเช้าอีก
โอ้ยเขาตื่นมาดูตั้งแต่เช้าแล้ว ออกมาหน้าสดกันทั้งสองคนเลยทุกคนนี่ฮะดูนี่คือทะเลหมอกเราขออ้างว่าเป็นทะเลหมอกบ้านเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเพราะตอนนี้เราอยู่บ้านคนอื่นนะ
เพราะว่ามัน ใช่
เมื่อเช้านะตอนฝนตกเราแอบตื่นมาดูรอบนึงตอนนี้เราพาหวานใจมาดูนะทะเลหมอกบ้านเรานะฮะแต่จริงๆทุกคนยังมีที่สวยกว่านี้อีกนะตอนที่บอลนอนที่บ้านนะฮะบางวันนะโอ้โหโอบกอดเต็มภูเขาเลยแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านบอลนะคุณจะเห็นหมอกจากมุมต่ำนะเสยขึ้นไปนะคุณก็จะเห็นหมอกลอยโอบกอดขุนเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าบ้านเราก็จะโชคดีตรงเราได้2วิวนะก็คือวิวฝั่งแม่น้ำนะครับแล้วก็ฝั่งภูเขานะครับเห็นหมอกแต่ตรงเนี้ยลานกลางเต็นท์นี่ก็คือก็ถือว่าสวยเป็นมุมมองที่แตกต่างเราก็จะได้เห็นหมอกได้เห็นภูเขานะจากมุมสูงซึ่งตอนนี้ฮะลานกลางเต็นท์แห่งนี้ก็ถูกโอบกอดไว้ด้วยขุนเขานะเยอะแยะมากมายนะแสงแดดอุ่นๆในยามเช้านะกับบรรยากาศเย็นๆสบายแม่ตอนนี้แทบอยากจะวาร์ปไปอยู่ตรงหน้าบ้านเราเลยทีเดียวนะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลกับหวานใจขอดื่มด่ำบรรยากาศถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันซะหน่อยนะนี่โชว์หน้าสดหน่อย ปกติผู้หญิงไม่โชว์ไม่ทันแล้ว
เอาเหรอ
ตามนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถวนอ้อมไปอีกประมาณสัก40 กิโลเพื่อไปยังบ้านเราเอ๊ะหรือว่าเราจะเดินลงเขาว่ายน้ำเข้าบ้านดี
ดีไหมล่ะ
เอางั้นเลย โอเคฮะเราก็ล่ำลาเจ้าของที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาก็ FC เรานะคุยกันพอสมควรนะฮะก็ถือว่าเราก็มาช่วย รีวิวที่พักเขานะฮะก็บรรยากาศก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะก็ฟินดีไปฮะทุกคนจากนี้ไปนะครับถ้าหากคุณมีมอเตอร์ไซค์นะฮะไปอีก2 กิโลเมตรคุณจะเจอพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีเส้นทางนะฮะลงไปหลังพิพิธภัณฑ์นะก็เป็นถนนของหมู่บ้านนั่นแหละครับแล้วก็ข้ามสะพานหาดงิ้วแล้วก็ฝ่าถนนลูกรังอีก4 กิโลเมตรก็จะไปถึงบ้านของบอลนะแต่เดี๋ยวจากตรงนี้ฮะเราใช้รถยนต์เราไปไม่ได้นะครับทางมันโหดนะฮะเราก็ต้องอ้อมไปนะครับอีกประมาณสัก 30-40 กิโลเมตร
โอเค
นะนี่เราพลขับพร้อมแต่ระหว่างทางเดี๋ยวมีน้ำตกนะฮะสวยๆน้ำตกไซโยกน้อยออกไปนิดเดียวฮะที่เราผ่านมาเมื่อวานนะครับไปหาส้มตำอร่อยๆกินกัน
ได้เลย
หิวปลาร้าแล้ว
เฮล
ออกมาได้นิดนึงนะทุกคนเราก็ถึงแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้ำตกไซโยกนะช่วงเนี่ยครับปลายกันยาเนี่ยฮะต้นตุลาเนี่ยจะสวยมากน้อยแค่ไหน
โอ้ข้าวก็ยังไม่ได้กินแล้วต้องมาเดินขึ้นน้ำตก
อะไรขึ้นบันไดนิดเดียวเองไม่ได้ไกล
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ฮะ
เหนื่อย
นี่ฮะทุกคนด้านบนก็จะเป็นสุดทางนะฮะรถไฟสายน้ำตกนะอันนี้หัวรถจักรนะครับอันนี้ตัวโชว์นะ ไม่ได้หมายถึงว่านั่งรถจักรหัวรถจักรคันนี้มานะนี่ฮะป้ายน้ำตกไซโยกน้อยนะฮะถ้านั่งมาก็จะมาจอดตรงนั้น เสน่ห์ของที่นี่ก็คือเนี่ยฮะเดินขึ้นมานิดเดียวก็ถึงน้ำตกแล้วและเดี๋ยวมาดูนะว่าน้ำตกตรงนี้จะสวยงามแค่ไหนนะในช่วงฤดูฝนนะซึ่งตรงนี้เปรียบเสมือนน้ำตกหน้าบ้านเราไม่ว่าจะเป็นทางมอไซค์ใช่ต่อให้อยู่ห่างว่า20
หน้าบ้านอีกแล้วล่ะ
กิโลเราก็เคลมว่าหน้าบ้านเราเพราะว่ายังไงก็ต้องผ่านนะอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ฮะทุกคนเป็นไงขนมจีนดูหน้าขนมจีนก่อนเป็นไง
โอ้ สวยหนูไม่เคยมาตอนที่
นี่ ไฮไลท์ใช่หนูยังไม่เคยไฮไลท์คือตรงนี้ เห็นไหม
อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่ทุกคนและนี่ก็คือน้ำตกไทรโยกน้อยฮะที่ว่าถ้าคุณไปบ้านบอลเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านนะจะไปทางนู้นก็เข้ามาแค่ไม่ถึง1 กิโลคุณก็จะเจอต่อให้จะไปทางนี้นะฮะก็ผ่านอยู่ดีและนี่ฮะคือน้ำตกที่สวยงามมากครับทุกคนในหน้าฝนนะไหลลงมานะจากชั้นบนลาดลงมาตรงนี้แล้วไปเล่นใกล้ชิดติดริมน้ำตกได้ตรงนั้นก็เป็นสะพานน้ำตกเป็นบันไดเลยทุกคนตรงนี้คือเล่นน้ำได้นะแล้วบรรยากาศที่สำคัญฮะด้านล่างนี้ฮะทุกคนก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาเป็นแก่งเป็นชั้นนะเราสามารถไปนั่งเล่นกินส้มตำนะฮะสัมผัสบรรยากาศนะฮะวิวด้านล่างได้ที่ก็จะ slope ลงไปเป็นชั้นเหมือนกันอ่ะ มาหอมโต้ยโอ้นี่คือสั่งแบบตอนหิวใช่ไหมเนี่ย <laughs> อย่างเยอะ
ไม่หนูคิดว่าครึ่งตัวจะได้นิดเดียวได้เยอะมากเลย
อ๋อ มันก็ได้เยอะเนี่ยทุกคนไก่หมุนนะฮะไก่ย่างนะครับโอ้โหอย่างหอมอ่ะทุกคนอยากจะให้กลิ่นผ่านทะลุหน้าจอไปเลยนะแล้วก็ส้มตำแน่นอนขนมจีนนะตำปูปลาร้านี่ขาดไม่ได้นะแล้วก็ตำข้าวโพดนะครับกับตับหวานตามนี้เดี๋ยวยังไงขอ enjoy กับมื้อเช้าก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะกินเผื่อนะทุกคนเยอะมากแล้วจากนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันเลยไม่ใช่ที่พักดิเข้าบ้าน
บ้าน
ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบ้านแต่ขอกินข้าวเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวฝ่าถนนลูกรังไปด้วย <laughs> มาโอ้ย นี่ฮะทุกคนซื้อขนมมาด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะมีพวกกล้วยทอดกล้วยฉาบเผือกทอดนะเอาไปฝากแม่ยายเอาใจหน่อยนะพาลูกสาวเขามานะออกมาจากอ้อมกอด2 วัน
โอ้ หมอก
นี่ฮะตามป้ายเลยหาดงิ้วคือการมาบ้านผมสำหรับคนที่รักการผจญภัยนะจะสนุกนะคือถ้าขับรถไม่แข็งจริงก็ ไม่แนะนำเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็จะเป็นโค้งเนี่ยบางช่วงก็จะมีเนินนะ ตอนนี้ก็หวานใจเราก็ช่ำชองมากขึ้นนะตอนที่มาแรกๆเนี่ยถนนแคบๆนะฮะเนี่ยทางคอนกรีตผสมกับทางลูกรังเป็นบางช่วงนะแล้วบางช่วงต้องลงเนินชันๆนะนางก็จะเริ่มเครียดเริ่มเกร็งแล้วแต่ตอนนี้เก่งขึ้นแล้วนะ
ตอนนี้สบา
ไอ้ห่าทางบ้านเรานี่คือเหมาะสำหรับคนที่รักการ
ย
adventure นะอย่างที่บอกถ้าเปิดเป็นที่พักเปิดเป็นลานกางเต็นท์เนี่ยเราจำกัดคนแบบมากๆเลยเราจะเน้นความ p r i v a t ความเงียบสงบนะฮะให้มาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติกับเจ้าของบ้านให้ทางช่วยคัดสรรลูกค้าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า ถนนคอนกรีตแล้วจ้าขึ้นไปโลดขึ้นไปโลดหลังจากที่ขี่มาน่าจะ20 กว่าโลนะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วฮะเป็นถนนคอนกรีตช่วงนี้หน้าฝนทางก็จะเละหน่อยนะฮะแล้วก็นี่ครับหลักๆก็คือวัดหาดงิ้วนะฮะมาทางนู้นก็ได้นะครับมาข้างหลังข้างหลังนี่ไกลหน่อยอย่างที่เห็นไปแล้วก็นี่ครับตรงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยวขวาเนี่ยทุกคนถ้าทุกคนมาทางหลักแล้วทะลุพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดนะฮะก็จะอยู่ตรงเนินเขานั่นนะฮะทะลุมาทุกคนก็จะผ่านวัดหาดงิ้วแล้วมานิดเดียวเนี่ยฮะเจอร้านค้าอันนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็เข้าไป ตรงนี้คือ4 กิโลที่แบบบอกว่า4 กิโลโหดๆนะฮะก็ตรงวัดหาดงิ้วก็เป็นวัดที่สวยนะฮะมีสะพานแขวนแล้วตัววัดหาดงิ้วเนี่ยก็มีพระพุทธเจ้า5 พระองค์ที่เป็นหลากสีนะฮะแต่ละองค์ก็เป็นสีสวยงามตรงนั้นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันแล้วก็คือมาง่ายมากแต่ตรงนั้นจะต้องมากับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะถึงจะข้ามสะพานแขวนมาได้นะครับถ้ารถยนต์ก็ต้องมาทางนี้ไกลหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าขับกินลมชมวิวแล้วก็เนี่ยฮะจากนี้ไปนะฮะ4 กิโล 3.5 กิโลเมตรนะฮะก็จะเป็นทางหินโหดๆเลยดูทางดูทาง อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่มันจะหลักๆมันก็จะเป็นหินนะทุกคนหินคลุกหินก้อนนี่ดูทุกคนสังเกตเนี่ยว่าทางมันโหดขนาดไหนนะโอ้ โห
I set out on a road that I built with my own two hands. I met friends on the way, people chosen to make a stand. I felt strong in the sun as I walked onto pastures.
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน โซนพื้นที่บ้านของบอลนะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นเวิ้งกว้างมากนะเนื้อที่ประมาณ400 ไร่นะฮะซึ่งตามโฉนดเนี่ยมันก็จะเป็นผืนที่ดินที่ถูกแบ่งไว้จัดสรรในอดีตนะฮะตรงนี้เคยรุ่งเรืองมาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของหมู่บ้านจัดสรรในอดีตนะที่โดนพิษเศรษฐกิจสุดท้ายก็เลยกระจัดกระจายนะฮะแล้วเราก็เลยได้มาแปลงหนึ่งที่จากคุณเตอร์แบ่งให้นะครับตรงนี้รายล้อมด้วยผืนป่าเมื่อก่อนนะเคยถูกสร้างเป็นสนามกอล์ฟที่หรูที่สวยที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะที่อยู่ลึกลับมากต้องมาด้วยทางเรือเท่านั้นแต่ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะอ่ะบ้านเราอยู่ข้างหน้าแล้วฮะเดี๋ยวไปดูตรงตัวบ้านกันครับผมเหมือนพามาแบบเข้าป่าทุกคน อ่ะอันนี้บ้านหลังแรกนะก็ของคุณเตอร์นะฮะก็ปัจจุบันสภาพดูดิโอ้โห คือกลายเป็นป่าไปแล้วอ่ะถูกทิ้งร้างไว้เลยนะเดี๋ยวจอดรถนะไปจอดข้างหน้าแล้วเดี๋ยวพาไปดูแบบใกล้ชิดฮะลงไปดูสักหน่อยไหนๆมาแล้วโอ้โหทุกคน บอกได้เลยว่าหดหู่มากเลย คือ อยู่บ้านในป่ารู้นะว่าต้องทำใจระดับหนึ่งนะถ้าหากไม่มีคนดูแลโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยนะฮะทุกคน และนี่ก็คือทางที่โดยปกตินะฮะก่อนหน้านี้บอลเคยมาอยู่เกือบเดือนนะแล้วก็มาอย่างสม่ำเสมอนะฮะแต่ตอนนี้คือทางฝั่งบ้านคุณเตอร์นะฮะซึ่งอยู่ตรงหลังเนี้ยก็ขึ้นรกเหมือนกันหลังเขาจะใหญ่กว่าแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้มาดูแล้วก่อนหน้านี้จะมีคนงานคอยถางให้ตลอดนะหนูเดินไปเข้าบ้านทางที่เราเคยเดิน
มันเข้าไม่ได้แล้ว
แล้วเนี่ยนี่ทุกคนนี่คือทางเข้าบ้านเรานะทุกคนดูหญ้าตอนนี้คือท่วมหัวเลยคือล่าสุดอะเรามาก่อนเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณสัก2 เดือนเนาะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะยังเดินเข้าได้แค่2 เดือนทุกคนแล้วตอนนี้หญ้ามันขึ้นดุมากเนี่ยฮะหลักเสามันจะอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้วตรงนี้จะไม่มีรั้วละเราจะเดินเข้าได้แต่ตอนนี้ เข้าไม่ได้คันเดี๋ยวไปดูทางนู้นหลักๆที่บอลมาวันนี้ฮะเราอยากจะ มาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ด้วยนะฮะว่ามันตายหรือเปล่าก่อนหน้านี้เอาต้นอะไรต้นบารมีปะ
ใช่
เพราะว่าต้นบารมีเวลาทำลานกางเต็นท์เนี่ยกิ่งก้านมันจะแผ่นะฮะให้ร่มเงาก็เอามาปลูกไว้ประมาณ6 ต้นนี่คือโซนพื้นที่ตรงนี้ฮะทุกคน1 ไร่ครึ่งเดี๋ยวยาวๆเลยนะฮะก็จะได้เห็นสภาพอนาคตเนี่ยฮะเราก็จะรีโนเวทบ้านหลังนั้นแหละฮะให้มันฟินๆเลยเป็นบ้านเราเองแต่ช่วงที่เราไม่อยู่เราก็จะเปิดให้ทุกคนนะครับสามารถเข้ามาพักได้เฮ้ยนางหนูมันยังไม่ตายตัวเนี้ย นี่น่าจะใช่ เฮ้ยหนูลีลาวดีขึ้นติดนี่น้องอยู่มีใบแบบนี้แสดงว่ารอด2 เดือนละนี่ฮะแล้วก็เนี่ยเราก็ปลูกตามแนวนี้นี่เฮ้ยลุงว่าน้องรอด นี่ฮะ
อ๋อต้นหูกระจงมาปิดง่าย
ก็ประมาณนี้แล้วก็มีปลูกข้างในด้วยนะแล้วก็ต้นมะขามนี่เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นที่นั่งไว้อย่างดีเลย ก่อนอื่นเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คืออย่างที่เราปูไว้นะว่าบ้านหลังนี้ฮะต่อไปจะทำเป็นลานกางเต็นท์แล้วไม่ใช่สำหรับทุกคนที่จะมามีแค่บางคนเท่านั้นที่อยากจะมาและต่อให้อยากจะมาเราก็จำกัดคนเพราะว่าบอลตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำลานกางเต็นท์แค่วันละ2 คณะไม่เกินอยากให้คุณมาพักผ่อนชิลๆกับพื้นที่ไร่กว่านะครับติดแม่น้ำฝั่งนู้นเห็นภูเขาด้วยลานกางเต็นท์ที่เราไปมาเมื่อวานก็อยู่บนยอดเขาฝั่งนี้ก็ติดภูเขาใหญ่ทุกเช้ามาคุณก็จะเห็นหมอกโอบกอดรอบภูเขาเนี่ยก็จะได้ทั้งวิวหมอกฝั่งนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเราจะปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นให้คุณได้มาชิลสามารถดื่มด่ำบรรยากาศได้ทั้งวันส่วนลานกางเต็นท์เราเนี่ยเราไม่เก็บตังค์แต่เราอาจจะใช้ระบบบริจาคเพราะบางคนเกรงใจแต่ถ้าใครงบน้อยก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องคำนึงถึงตรงนั้นเลยมากางได้ฟรีแต่ว่าจำกัดคนเพราะอยากให้มาฟินจริงๆเพราะตรงนี้บอลจะสร้างให้เป็นบ้านของบอลเองอีกหนึ่งหลังนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยเราก็จะ renovate ให้แบบดีๆเลยทำศาลาทำจุดชมวิวนะฮะกับพื้นที่ตรงนี้นะครับสร้างครัวสร้างห้องน้ำนะครับให้ทุกคนได้มาฟินกันแต่ตอนนี้เราต้องแจ้งไว้ก่อนว่าทำไมนานแล้วเราถึงไม่ได้ทำเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ การจัดสรรมีเจ้าของอยู่นะฮะ300-400 ไร่ตรงนี้เนี่ยฉะนั้นบ้านของเราเนี่ยเป็นที่ดินของเราโฉนดของเราแต่ว่าเห็นเสาไฟนี้ไหมฮะแนวเสาไฟเรายังไม่สามารถที่จะตั้งได้ตอนนี้มันติดเรื่องไฟฟ้าทุกคนฉะนั้นเดี๋ยวจากนี้ไปนะฮะเรือนหอเราเสร็จแล้ว เตรียมตอนนี้เรือนหอเราเสร็จแล้วดังนั้นเป้าหมายต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเฮ้ยเราจะขอไฟยังไงขอหม้อแปลงยังไงต้องเซ็นยังไงต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วมีแค่ของบอลกับของคุณเตอร์เนี่ยอาจจะค่าหม้อแปลงแพงนิดนึงค่าหม้อแปลงไอ้ที่จะมาติดตั้งอ่ะแล้วเราต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ด้วยในการที่จะขอใช้เสาไฟเขานะอันนั้นยุ่งยากแต่เดี๋ยวเราจะทำตรงนั้นให้เสร็จแล้วเราจะหาเงินมาเพื่อจัดสรรพื้นที่ตรงนี้แบ่งพื้นที่ตรงนี้ทำให้มันดีนะเทปูนด้วย แล้วก็หลังจากนั้นบอลก็คงจะมาอยู่ตรงนี้บ่อยขึ้นเพื่อรอให้ทุกคนนะฮะมาเยี่ยมเยียนแล้วมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแต่ตอนนี้เรา
ไปเหอะร้อน
ร้อนแล้วนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะถือว่าเป็นทริปชิลๆสบายๆพาทุกคนมาดูบ้านของพวกเราอีกหนึ่งหลังที่อนาคตจะเปิดให้คุณมาพักแน่นอนผมตั้งใจปักหมุดอย่างแน่วแน่แล้วเพราะตอนนี้เรือนหอเนี่ยใกล้เสร็จแล้วตั้งใจว่าปลายปีหน้าปลายปี67นะครับตรงนี้เนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์จะเปิดต้นไม้ทุกอย่างนะฮะจะสวยงามนะฮะพื้นจะถูกถางวัชพืชออกนะครับบ้านจะดีจะไม่รกเหมือนที่เห็น วันนี้ก็ถ้าหากใครตามมาดูจนถึงจบแล้วเห็นว่าบ้านมันยังไม่โอเคเราไม่สามารถพาคุณไปดูวิวสวยๆได้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยเพราะเราก็คงต้องกลับละ
ใช่
ก็ถือว่าได้มาดูนะฮะได้มาเห็นแล้วก็เดี๋ยวไว้จ้างเขามาถางตามนี้ฮะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าตอนนี้บอลก็พักทริปทั่วไทยมาชิวๆนะกับหวานใจ
ใช่ทริปนี้เป็นทริปพาลุงชิลนี่ไงทุกคนอยากเห็นลุงบอลนั่งรถยนต์นี่พามานั่งแล้วนะ
ชิลนะแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปนะเราก็เตรียมตัวหัวตุนเหล็กไปลุยกันต่อกับทริปทั่วไทยในจังหวัดน่านไว้ติดตามกันในคลิปหน้าออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์ใหม่ๆกับชีวิตบ๊ายบาย